ผ่าตาเนี่ยไปผ่ากันครั้งนึงเนี่ยเขาเสียกันขั้นต่ำสี่หมื่น
ผ่าไปแล้วเนี่ยเกิดคำถามกันเยอะมากเลยค่ะว่าหายขาดไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่หายขาด อยู่ที่หนึ่งเลาะเขาเกลี้ยงไหม
อืม
เลาะเขาแบบไหน ใช้ชีวิตประจำวันแบบไหนเนี่ย อันนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกาะเร็วช้าเนี่ยไม่เท่ากัน
มาใช้ตัวยาเนี่ยไม่ต้องไปผ่าตัด
ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องเสียเงินเยอะเนี่ยไม่ต้องพักงาน แล้วก็เรียกว่าเป็นแบบวิธีธรรมชาติ เคสรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับผู้ป่วยที่รักษาไปหายแล้วนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ
ไม่ต้องผ่าตัดหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ป้องกันได้ด้วย
อย่างไปโดนลมโดนฝุ่นมาหรือว่ารู้สึกว่าวันนี้ใช้ตาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากเราเป็นมากเราอยากบำรุงภายในด้วยไปลดอาการที่มันอักเสบต้อหนาๆอะไรพวกนี้ค่ะ เหมือนหยอดบำรุงรักษาเขาไว้ค่ะ
ตัว ไลน์ นะครับก็จะเป็น at sign D R J A M E
ค่ะ อย่าลืมนะคะ at sign D R J A M E นะคะจำง่ายๆว่า DrJAME แต่อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ
ตัว at sign ลืมกันก็เยอะไปติดคนอื่น
นะคะไปต่อต้องระวังนิดนึงนะคะค่ะ
ใช่ใช่
อย่าลืม at sign